สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยง ยี่สิบเก้า นาทีครับ โดยประมาณ มาพบกันอีกหนึ่งวันครับสำหรับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับซ่อมเบนซ์ บี เอ็ม โฟล์ควันโวเป็นยุโรปเฉพาะทางผมช่างปื๊ดครับ ก็คันนี้มาช่วงเช้าเลยนะครับ เป็นรถลูกค้าเราครับ ก็เป็น เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะฮะรหัสเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็มาด้วยอาการนะครับ เร่งอัตราเร่งนะฮะวิ่งได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็นอาการเข้าเซฟโหมดครับนะก่อนตอนนี้เราดำเนินการนะนำคอมพิวเตอร์เข้าไปตรวจสอบนะครับ นะกำลังทำการตรวจสอบครับนะ ก็เดี๋ยว เบื้องต้นนะที่รถ เข้าเซฟโหมดวิ่งอืดนะครับ คาดว่ามาจากตัวนี้ฮะ นะเป็น เดี๋ยวขออนุญาต นั่นกล้องนิดหนึ่งฮะเป็นตัวนี้ครับด้านในนะ ตัวนี้ครับ นะรหัส อี เอส พี ขึ้นนะครับ นะ เป็นระบบเสถียรภาพนะ ความปลอดภัยนะครับ หรือควบคุมการทรงตัวนะครับ ก็เป็น โค้ดที่ มีอยู่ในเบนซ์นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะมีปัญหา ในโค้ดนี้แทบจะทุกคันนะครับ ส่วนคันนี้ ในกรณีเข้าเซฟโหมดนะครับ ก็เป็นบ่อยฮะ อี เอส พี นะฮะไม่จำเป็นว่าต้องเป็น อี ซี ยู นะครับ หรือ Transmission นะครับ ก็สามารถเข้าเซฟโหมดได้ในรุ่นนี้นะครับ นะเบื้องต้นนะครับ เราตรวจสอบแล้วเกี่ยวกับมุมบังคับเลี้ยวนะครับ นะแล้วก็ย้อยเหล็กนะครับ ก็คือสองตัวเนี่ยครับนะต้องมีปัญหาขึ้นมานะรุ่นนี้เป็น ดับเบิลยู หนึ่งหกเก้า นะครับ ที่ใช้กัน ค่อนข้างไม่เยอะมากนะในรุ่นนี้นะก็เป็น อะไรที่ จุกจิกพอสมควรนะครับ นะในเบนซ์ตัวเล็กๆนะหรือที่ผมเคยออกไปนะฮะ เขาเรียกอีโคคาร์ขยายร่างนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรถของเบนซ์ข้างในมันจะกว้างนะเนี่ยฮะ นะ ในห้องผู้โดยสารเนี่ยครับ นะ แล้วก็เลดรูมเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะ โอเคนะนั่งสบายนะมันพองออกมาแล้วครับพูดง่ายถ้าเป็นอีโคคาร์ญี่ปุ่นก็จะเล็กหน่อยแคบหน่อย แต่รุ่นนี้ก็จะขยายร่างออกมานะครับ แต่ก็มีปัญหาเยอะนะฮะในช่วงแรกๆ แล้วก็อะไหล่แพงในยุคก่อนๆนะเกียร์ลูกหนึ่ง สองแสนนะฮะ ก็เดี๋ยวนี้เหลือประมาณสักสี่ห้าหมื่นได้แล้วมั้งฮะ นะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ แล้วก็ ชอบมีปัญหาเกี่ยวกับ แผงวงจรด้วยนะครับ ที่อ่อนแอนะฮะพอสมควรแล้วก็ ตัวตุ้ม ซี วี ที นะครับ เพราะนั้นก็ยังขับกันอยู่ครับในยุคนี้นะฮะ แล้วก็ maintenance ตามมีตามเกิดไปเรื่อยๆนะครับ หารถที่สมบูรณ์ยากมากนะครับ เพราะว่าแต่ละชิ้นส่วนมีราคาที่ค่อนข้างแพงมาก นะครับ หายากนิดนึงนะครับก็คือไม่แพร่หลายเหมือนรุ่นอื่นๆเขา นะครับนะก็ให้ท่านดูว่า อุณหภูมิเก้าสิบนะทรงตัวอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเรายังไม่ได้ทำการวิ่งเทสนะลูกค้ามาจอดให้ตั้งแต่เช้าแล้วครับแล้วก็กลับไปแล้ว ก็แจ้งว่ารถวิ่งห้าสิบ อาการนี้เกิดขึ้นมาเมื่อห้าปีที่แล้วพูดง่าย <laughs> ลูกค้าจำได้นะเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ ก็ เมื่อห้าปีที่แล้วนะรถคันนี้น่าจะมาอยู่ที่ผมแล้วนะซ่อมแล้ว แล้วก็ เปลี่ยนท่อน้ำมันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรไปจิปาถะในระยะห้าปีแต่มาอาการเริ่มแรกของรถคันนี้เลยก็คืออาการ ไฟเครื่องโชว์ นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ อี เอส พี นี่แหละนะครับที่โชว์ นะก็ขึ้นโค้ดหลายตัวแต่เท่าที่ผมจำได้มาห้าปีที่แล้วนะผมเปลี่ยนมุมบังคับเลี้ยวไป นะครับก็คือมุมคอพวงมาลัยนะตรงนี้จะเป็นชุดชุดสำเร็จด้านหลังตรงนี้เลย นะมันจะมาทั้งกระเป๋าเลย นะมาทั้งชุด อ่าเขาเรียกอะไรนะ มาทั้งชุดนะฮะถ้ารถญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรนะสายแพรใช่ไหม สายแพรอะไรทำนองเนี้ยนะแต่รถในรถยุโรปจะเป็นบังคับเลี้ยว มุมบังคับเลี้ยวนะครับเกี่ยวกับ ควบคุมเสถียรภาพนะฮะความปลอดภัยนะครับ ขององศาล้อด้วยเพราะนั้นมันมัน เชื่อมโยงกันหลายจุด นะ ในนี้จึงมีความปลอดภัยสูงในรุ่นนี้นะครับ ก็แต่ก็จุกจิกครับเล็กๆน้อยๆก็มีปัญหาขึ้นมา เดี๋ยวเราต้องลองวิ่งเทสก่อนแล้วดู ว่าตัวไหนเสื่อม นะ ที่แท้จริงนะ เพราะว่าโค้ด มีโค้ดเกียร์ขึ้นนะ เกี่ยวกับแผงวงจรด้วยนะ วาย สาม นะแล้วก็ แอร์นะระบบแอร์ นะแล้วก็มี เมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกฮะ อี เอส พี ตัวนี้ครับ ครับตัว ผมก็จำไม่ได้นะ นะก็นั่นแหละครับยอยเล็ตนะยอยเล็ตนะยอยเล็ตทีนี้ว่าจะใช่ไหมยอยเล็ตนะเดี๋ยวลองวิ่ง test ดูก่อน นะครับว่ารถบางทีจอดนานก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะคันนี้เจ้าของรถมีเบนซ์หลายคัน แล้วก็ส่วนมากจะจอด แล้วก็นานๆจะเอาไปตลาดทันทีอะไรทำนองนี้ครับเพราะเขาใช้แต่รถใหม่แล้วรถญี่ปุ่นเนี่ยเขามีรถใหม่ๆเขาก็เลยจอดไว้บ้านเช็ดล้างอยู่แค่นั้นเองแล้วก็นานๆวิ่งที นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับท่านไหนที่มีรถนะฮะ เบนซ์หรือ บี เอ็ม นะครับ ก็จะเก่าหรือใหม่นะพยายามใช้บ้างก็ดีนะ อย่างน้อยๆก็วิ่งทุกวันครับ นะวันละสิบห้านาทียี่สิบนาทีเลยก็ว่าไป นะครับใช้ทุกวันอย่าจอดนะ ถ้าจอดแล้วส่วนมากมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเหลวด้วยนะที่เสื่อมคุณภาพแล้วเรามองไม่เห็น เกี่ยวกับน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะ นะถ้าขาดขาดการใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเสื่อมไวพูดง่าย นะเพราะน้ำมันเครื่องนี่จะมีอุณหภูมิ ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะครับเราใช้งานก็มันก็มีอุณหภูมิครับมันก็ปรับสภาพจาก ของเหลวที่หนืดๆก็กลายเป็นของเหลวที่หนืดน้อย นะขณะทำงานมันก็หนืดน้อยพอนำรถมาจอดตอนกลางคืนอุณหภูมิเริ่มเย็นลงมันก็กลับมาหนืดอีกครั้งหนึ่งนะมันปรับเปลี่ยนแปรสภาพไปตาม อุณหภูมิพูดง่ายๆเพราะนั้นมันก็ได้ใช้งานนะแต่ถ้ารถจอดอยู่นิ่งๆเนี่ยครับ มันไม่ได้ขยับเขยื้อนใช่ไหมของเหลวก็อยู่ที่ พวกบรรดากองต่างๆก็มีโอกาสที่จะเป็นผนึกได้ นะพอเรากลับมาสตาร์ทใช้อีกครั้งหนึ่งมันก็เกิดการไม่ flow ของน้ำมันไฮดรอลิก นะอย่างเช่นในเกียร์เนี่ยฮะ หรือน้ำมันเกียร์มันไม่ flow มันไม่มันไม่ไหลผ่านโดยสะดวก ทำให้เกียร์กระตุกกระชากได้นะไม่ใช่ว่าจอดจอดมากแล้วดีนะ นะไม่ดีนะน้ำมันเครื่องก็เช่นกันนะจะเกิด การแห้งของเครื่องยนต์นะครับนะความหมายนะก็คือเครื่องยนต์จะแห้ง น้ำมันเครื่องไม่ค่อยหล่อเลี้ยงตามชิ้นส่วนตามปลอกสูบอะไรต่างๆก็จะเกิดตะกันสนิมขึ้นมานะแล้วเราพอเรามาสตาร์ทเนี่ยน้ำมันเครื่องมันมันตกอยู่ที่แข้งล่างจนหมด เพราะสมมุติเราจอดมาหลายวันหรือหลายเดือนเนี่ยน้ำมันเครื่องมันก็ไหลลงไปที่ต่ำก็ไปกองอยู่ในอ่างน้ำมันเครื่อง นะพอเราสตาร์ทเริ่มสตาร์ทใหม่เนี่ยในช่วงสตาร์ทแรกๆเนี่ย รถจะสึกหรอมาก เพราะในขณะที่เครื่องยนต์หมุนเนี่ยมันไม่มีน้ำมันเครื่องหล่อเลี้ยง นะมันรอที่น้ำมันเครื่องน่ะจะขึ้นไปหล่อเลี้ยงนะสองวินาทีสามวินาทีห้าวินาที กว่าจะเลี้ยงได้ชุ่มฉ่ำเต็มระบบ นะเพราะฉะนั้นก็ สึกหรอเร็วมากนะการสึกหรอเครื่องยนต์มาเร็วมากๆนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับก็เป็นคลิปดีๆนะผมคงออกน้อยลงนะช่วงนี้นะเพราะว่าผม ต้องมีงานต้องทำนะแล้วก็มีตอนนี้ทำแต่ไฟ บี เอ็ม จี ที อยู่นะครับ นะคันนี้ จี ที นะ กำลังจอดไล่สายไฟอยู่นะก็ไปได้เยอะแล้วล่ะ นะส่วนคันนี้สองสองศูนย์เนี่ยก็เสร็จแล้วนะฮะ เหลือจานเบรกหน้าสั่นนะเวลาเบรกเลียก่อนเข้าไฟแดง นะเดี๋ยวก็ว่ากันครับส่วนคันนี้รอกล่อง อี ซี ยู นะครับ สองหนึ่งหนึ่งนะครับที่มาอาการลากสตาร์ทแต่ตอนนี้สตาร์ทไม่ติดแล้วครับ อยู่กับที่แล้ว นะส่วนโฟล์คันนู้นครับ ที ห้า ที ห้า เดี๋ยวสั่งฝาสูบครับฝาสูบในลาวนะ นะที่ผมเคยนั่งบอกไปใน YouTube กับ TikTok นะ ก็ ที ห้า ครับ รอนิดนึง รอเรื่อยๆนะน่าจะปีหน้าแหละครับมันจะได้ใช้รถ นะครับ เพราะมันเยอะเหลือเกินนะ นะ เยอะมากครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมช่างปื๊ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ